เอาเอา
กำลังซ้อมช้างอยู่เนาะ
ยกเอาหนึ่ง หนึ่งสองสาม
น่า
นะยกนะ
สาธุ คักหลาย
เอานั่งลงนะเห็นเอานั่งลงนั่งลง นั่งดิ
ให้นั่งลง ช้างงำฮู้
เออนั่งลง
ตัวนี้ตัวน้อย
นั่งลง นั่งลงนั่งลง เอานั่งลง เอานั่งลงเออเอา เออมุนเออเออตีนตีนแกงเอาตีนเอา เอาตีน แกงเอาเออนะเออเอาเออนะเอาตีนเอาแกงเออนะเอาเออนะเอา เอาตีนตีนโยก
แกงบ่วง
เอาดิเอา เอาโยกดิเอาตีนเออนะเอา เอาโยกดิเอาเออนะเอา
อาจจะเสียกเบิ่งแต่นี่เลย
เออนะเอาตี
อืม
มุนเออตีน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  ตีนนะเอา ตีน
บ่ท่าเปิดเพลงติ
ตีนนะเอาเอาตีนตีน
บ่ท่าเปิดเพลงก็
เออนะ เออเอา
โอ้ส้มเซยเก่ง
เอาขอบใจสวยๆ
เอาขอบใจ
อืมขอบใจ
จื้อบ่เนี่ยรายการน่ะ
ไป มาเปียกเลย ไปตลาดมื้อเช้านี่ว่า
คันเฮ็ดนี่ซ่ามืออยู่ไผเนอะ
เอาเอา เอา นี่ เอา
เป็นตัวตัวใหญ่
ไป
ซ้อมให้มันอัน กอดคอเออกอด กอดคนเนาะ
สูงไป ไปเอว
สูงเอา เอาสูงสูง
เอว ไปเอว เอว
ซ้อมซุมื้อวะ ซ้อมซุมื้อเลย
วัน วันอังคารห้าวันอาทิตย์
วันอังคารหาวันอาทิตย์เนาะวันจันทร์น่ะบ่ได้ซ้อม
วันจันทร์มีประชุมไอ้น้อง
โอ้ เฮาซ้อมมื้อหนึ่งจักชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงเดียว
เออเกือบมาบ่ทันเนาะ
เริ่มเริ่มแปดโมงแปดโมงแล้วก็ห้าเก้าโมงห้าเก้าโมง
อ่าเก้าโมง
เอาขอบใจขอบใจ
ใจ
รายการต่อไป
เอาจับ เฮ้
ฮัลโหลเจ้า เจ้า
ถ้าเฮาอยากมาเบิ่งเพิ่นซ้อมช้างนี่
โอ้เจ้าแม่เลย
ให้มา ตอนแปดโมงเด้อพี่น้องแปดโมงหาเก้าโมงเพิ่นซ้อมแต่ชั่วโมงเดียว
เล่นเข้ามาอยู่ใน
ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงปลายเท่านั้นล่ะ ຈາກນັ້ນເພິ່ນກໍເອົາເຂົ້າ ຄອກ
เอา
หาเจ้า
ຖ້າເຮົາມາ ອ່າ ຊ້າແດ່ກໍບໍ່ ເຫັນເນາະ
สวยสวยจ้าสวย
ສະບາຍດີ
เอา
เจ้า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 
เฮ้เฮ้มาเอาจับ
เอาโยกเอา
จับเอา
เออเอา
เอาเลย
เอาโยกดิเอาโยก
แห้ง
ເປົ່າ
โยก
เออ
ປີ
งามสวย
โยกเอา
แห้ง
ๆสวยๆลูกสวยๆแห้งเออโยกแห้งเออโยกโยก
แหง เออเอาแหง เออเอา
ໃຫ້ມັນ ໃຫ້ມັນເປົ່າ ປີຫຼື ວ່າເປົ່າແຄນ
เออโยกเอาเอา เออ
แห้ง
เออ
<laughs> ຄຳຮູ້ອີ່ຫຼີ <laughs> ແຄນ ນ້ອຍໆ ພໍດີໃສ່ ງວງ
เออเอา เอา เอาโยกเอาเอาดิแหง
โยกลูกแห้งเอา
เอาโยกเอา
แห้งแห้งลง
โยกไปโยกไปหุ่น
ตีแห้ง
ไปโยกเอาไหม
เฮียงลง
มือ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 เป่าแห้ง
เฮียงลงเฮียง
แห้งเอา
เอาเฮียง
เอา
เฮียงเฮียงลงเฮียง
นี่เอา เป่าไหม
แห้งลูกแห้ง
เอาเฮียง
นี่เอาเอา
แห้งลงแห้ง
เอาเออ
เอา
เอาโอเคขอบใจสวย
เอาขอบใจขอบใจ
สวย
กัน
จ้า
เอาดีๆนี่สวัสดีจังในยามในสั่งน่ะ
เอาไป
ขอบใจดีไว้
เอาขานแท้
<laughs>
ไป
ทานให้บริสุทธิ์ดีนี่
ຄ້ານ
ไอ้ดีบ่ท้อเลยนะ
เอาในการต่อไป
เอาดีเอาจับจับเอา
พอเพื่อน
เฮ้เอา
ໃສ່ໝວກ
เฮ้
เวลาจับหมวกคือสร้างจับมันคือทางดีๆสร้างคือนั่น
เฮ้สูง เอา เออเอา วางวางเออเอา
เราบ่แป้งใช่นะให้แต่สร้างเฮ็ดให้บ่ได้มันต้องแป้งให้มันรู้จักทาง
ต้องแป้งมันคือจังหวะดีๆว่าค่อยความมา
ให้มันจับบอลแรงดีๆเจ้าต้องเบิ่งดีๆแม่สร้างมันจับมวกไปมันทับจับบ่ได้
จับมา ปัดก้อนกันเลย
ถอย
มันให้ได้กล้องมัน
สร้างนะเฮ็ดเร็วรายการรายการเป่าคุยแล้วก็ปัดไปคุณก้นสร้างเต้าอยู่พุ่นแล้วค่อยย่างมา
เอาจับ จับเอา
เอา
จับ
เฮ็ดเกี่ยวเฮ็ดผ่านมาเนี่ย
เฮ้เอางามงามสูงเออเอาสูง
มันช้างนะมันเดี๋ยวมันจะกินเด้อโอ้ไข่บ่เป็นดินบ่
ไปไปช้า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 
จับไปไปส่งลูกส่งหลานเขาแถวไป
เอว เอวเฮ้ยเอว
จับมา เออมันบ่จังให้จับนะบักคำพูด
เออ
เออได้ชื่อไว้คำพูดบ่เป็นหยังหรอกบ่ดึงเอาอ่ะ
<laughs> ກ່ອນຫາງ
ไป
ຜູ້ນຳ
ไอ้เอามาให้แม่สร้างน่ะเจ็บไปยังฮันมันก็จะกินโอ้โหเออ
ໂດນນຳມາ ມາ
มานี่เลยยับเด้ออย่าเด้อข้างเด้อมือเลย
ມາປູ
เฮ้
ยับเอาตัว
เอาไปเฮ้ย
เอาตัวนึงมาไว้พี่
เฮ้
เอาไปพุ่น
ไป
โอ้
เอาไป
ໄປ
ยไปกระเป็นเด้อ
เอาไป
เบิดกินเบิดละที่เออพวกเรียกทางกัน
ไป
ผู้ใดอยากมามาเห็นช้างฝึกซ้อม เข้ามาเบิ่งได้เด้ออยู่สวนช้างอนุรักษ์ช้างภูแคน บ้านนาตอใหญ่เนาะ เมืองไชยบูลีแขวงไชยบูลีเด้อพี่น้องเด้อ
สูงเอา ได้ใส่ไปรถ สูง